ครับผมก็สวัสดีครับผม จะมืดหน่อยนะครับผม พอดีเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานก็การแต่งให้ได้ฟอร์มแบบนี้นะครับผมการตัดกิ่งชวนชมให้เรามีฟอร์มชวนชมแบบนี้ ก็ง่ายๆนะครับผมชวนชมที่เรามีอยู่แล้วที่บ้าน อันนี้คือผมเสียบเอาไว้แล้ว อันนี้กิ่งตัดออกไป นะกิ่งที่ตัดทิ้งออกไป ก็ตัดประมาณนี้นะถ้าเราต้องการให้เป็นพุ่มนะครับผม อันนี้ก็เสียบแล้วก็จะแตกมาสามกิ่งแล้วก็ตัดออกไปทั้งสามกิ่งเลย ตัดก็ให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะ ให้มี ตากิ่งด้วยว่ากิ่งเขาจะงอกในตากิ่งนี่แหละ ก็ทำอยู่ประมาณนี้ครับผมเราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมไม่ต้องไปใส่อะไรนะ ก็ถ้าในฤดูฝนนะเราป้องกันไม่ให้เน่า เราตัดแล้วเอาไว้ในร่มนะครับผมอย่าให้โดนฝนนะอันนี้คือป้องกันไม่ให้เน่า ในช่วงฤดูฝนเราก็เอาไว้ในร่มก่อน หลังจากนั้นเราก็จะแตกยอดนะออกมาให้เราก็จะสร้างความมันเราได้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ สามกิ่งเช่นกันนะเหมือนกับ ตอยนะ ก็จะออกความเป็นพุ่ม แล้วก็จะมีดอกให้เราได้ชื่นชมด้วย การทำให้ชวนชมออกดอกแบบฉับพลันนะในการเร่ง ให้ออกดอกฉับพลันทั้งต้นเดี๋ยวก็คงต้องพูดพรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะ ก็ไปลองทำกันดูครับผมเราก็จะได้ ฟอร์มชมใหม่ๆแปลกๆออกมาที่สวยออกมา ก็กิ่งก็จะไม่ดูเก้งก้างนะดูกระชับดูสวยมีรูปทรงมีฟอร์มนั่นเอง ก็มาประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ